โหลโหล test test หายไปซะนานกับแบบนี้ สวัสดีครับสกายไดครับผม อย่างที่ท่านเห็นนะครับ รีวิว Phoenix นะฮะ ใช่ มารีวิว Phoenix พลังที่ถูก nerf ทำไมมันถูก nerf เหรอ เมื่อก่อน skill มันเร็วเว้ย แต่ว่า ตอนเนี้ย skill มันช้าลงมากเลยเนี่ย ไม่ใช่ skill 1นะ แต่เป็นพวก skill 2ถึง5ไปเนี่ย มันโดน nerf หมดเลยเว้ย ไหนจะเรื่อง damage อีก อ่ะ รีวิวเลยแล้วกัน นี่หมัดปกตินะ ตีปกติ ประมาณนี้เลย skill 1ก็ นี่ จะมีไฟกระจายออกมานะ คือเราปาไปแล้วมันจะมีไฟกระจายออกมาเพิ่มอีกอะนะ อย่างเงี้ย เหมือนตัวมันเป็นดอกไม้ไฟประมาณนั้น อ่ะ skill 2จะเป็นการโดด ไป อย่างนี้ ประมาณนี้เลย มันไม่ไกลนะ จริงๆมันไกลมากเลยนะเมื่อก่อนนะแบบเราชี้ไปทางอากาศมันก็ไปอ่ะ <laughs> แล้วมันโดน nerf เว้ย มันก็เลยเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยดูเนี่ย เฮ้ยปรับใหม่เหรอเฮ้ยตอนแรกไม่ใช่อย่างนี้ เอ๊ะหรือว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ววะผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ใช่ ไม่ได้เล่นพลังนี้ซะนาน อ่ะ skill 3พ่นไฟ พวกพลังธาตุที่เป็นสาย สัตว์มารก็ประมาณนี้แหละ มีพ่นไฟเป็นคลาสสิกอยู่แล้วนะ อ่ะเผื่อไม่เห็นอ่ะดูระยะนี้ มันจะพ่นกว้างอยู่ แล้วมันจะค่อนข้างช้าประมาณ กะดีๆ สมมติไปตีบอสใช่ไหมอ่ะเวลาเราพ่นอ่ะ เราต้องแบบ ดูบอสก่อน บอสปล่อย skill เสร็จเมื่อไหร่อ่ะเราพ่นไปได้เลย ต่อไปนะ สะบัดปีก โอ้โห ช้ามากเลย skill แต่กดทีนี่คือ skill ไปแล้วนะ เห็นอย่างนี้จริงๆมันช้านะพอไปเล่นจริงอะเพราะว่ามันโดน nerf แต่ถ้าใครแบบเล่นเซิร์ฟปกติใช่ไหมแล้วเซิร์ฟปกติไปเจอฝรั่งอย่างเงี้ยส่วนใหญ่มันจะเจอฝรั่งใช่ปะ ไปเจอฝรั่งอ่ะมันจะช้าแบบช้ามากเพราะว่าไอ้แบบเนี้ยมันเจอเซิร์ฟเอเชียน้อยมันยากไงที่จะเจอเซิร์ฟเอเชียแล้ว ping ประมาณ 60-70 อ่ะดูใหม่นะ ระยะมันจะไกลแบบมาก ต่อไป ulti มันจะคล้ายๆ skill 2แต่มันไม่เหมือน skill 2ตรงนี้ เป็นอย่างนี้เลย ผมบอกก่อนว่า มันมีอยู่2ร่างก็คือร่าง2เราต้องตายเหมือน ดราก้อนเบดนั่นแหละ ให้บอลตีก่อน ผมรอมันตีผม ตายนะจะได้แบบแปลงร่างได้ อันนี้เลยร่าง2ร่าง2จะเป็นเพลิงสีคราม ที่ทุกคนรู้ๆกันดีอ่ะ ประมาณนี้เลยนะ ก็ ประมาณนี้ Phoenix มีประมาณนี้เลย ท้ายคลิปสำหรับคลิปนี้ให้แค่คลิปนี้เท่านั้นที่จะบอกก็คือแบบมันเปลี่ยนใหม่ค่อนข้างเยอะ ไหนจะมีเรื่อง dash ที่ปรับใหม่อย่างนี้ ไกลขึ้น แต่เรื่อง cooldown dash ก็ยังเหมือนเดิมนะ ไม่เปลี่ยนกระโดดก็กระโดดได้2ครั้งเนี่ย แต่มันไม่ได้สูงมาก สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นพลังอะไรไปดูกัน